อยากชวนคุยต่อครับว่า คือหลังจากที่คุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยครับคนคนก็แซวกันเนาะอันหนึ่งที่ผมชอบกันก็คือคนละครึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่นโยบายนะเขาบอกครม.ก็คนละครึ่งด้วย
<laughs>
ครึ่งครึ่งครึ่งดีครึ่งนึงครึ่งดีหนึ่งที่แบบว่าอ่าคนคนชั้นกลางชอบนะครับอีกอีกครึ่งหนึ่งคือ
คือครึ่งร้าย
ครึ่งท้ายคนชั้นกลางไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ผมผมใช้ภาษา สำนวนกำลังภายในว่าบุปผาปักบนมูลโค <laughs> เวลาเราเห็นคุณเอกนิติเราก็มาแค่สองสามคนเนี่ย
ครับ
ที่เหลือก็คือโควต้าการเมืองที่คนร้องยี้ตลอดอะ
ครับ
แล้วก็พรรคประชาชนก็คือ พอวิโรจน์ทนไม่ได้มาวิจารณ์รัฐมนตรีวัฒนธรรมก็โดน
เดิน
โดนตีกลับอีกเอาก็คุณไปโหวตให้เขาทำไม
ครับจริงๆเอ่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คุยกับพี่ถึกกับพี่สุภลักษณ์ไปเยอะเรื่องครม.อยากถามพี่เอี่ยวบ้างครับไหนๆก็มาแล้วว่า มองหน้าตาครม.ใหม่แล้วเนี่ยวิธีการจัดตัวบางอย่างเนี่ยพี่เอี่ยวเห็นยังไง
คือก็ถ้าดูภาพรวมๆก็ อาจจะคล้ายคล้ายคนส่วนใหญ่นะที่รู้สึกว่า เมื่อกี้พี่ถึกใช้คำนั้นนะบางผมใช้คำว่า เปิดรอบแรกก็ดูว้าวแล้วกัน ตอนที่เปิดตัวคนนอกนะ
ครับ
คนก็มาวิเคราะห์กันเยอะว่าโอ้โหนี่เป็น กลยุทธ์ที่ฉลาดในการเลือกที่จะเปิดโฉมหน้าครม.คือคือเปิดคนที่รู้สึกว่าสังคมส่วนใหญ่เนี่ยว้าวก่อน
ครับ
<laughs> แล้วชุดหลังเนี่ย มันเริ่มมีเสียงว้าไงพอพอพอชุดหลังๆก็กลายเป็นว้าแต่ว่าผมผมว่าผมเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็น เราจะบอกว่าอ่ะก็เรียโพลิติกคืออย่างน้อยก็ต้องยอมรับในหลักการว่า รัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองจากพรรคต่างๆเมื่อเป็นพรรคร่วมใช่ไหมก็จัดสรรอะไรกันตามโควต้าที่ว่าเนี่ยแต่อย่างน้อยคนพวกเนี้ย เขาเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งไงยังไงเนี่ยผมคิดว่าเขายัง ยังมี อันนี้มองโลกในแง่ดีมากนะคือบางคนอาจจะ ประวัติที่ผ่านมาไม่ อาจจะดูบางคนตั้งคำถามเยอะนะ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโดยเฉพาะในสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ย ผมเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่โอกาสเฉพาะของพรรคภูมิใจไทยในการที่จะอัปเกรดแบรนด์ของพรรคตัวเองเนี่ยให้มันขึ้นมาเป็น เป็นที่ยอมรับในเชิงของพรรคที่มีความเขาเรียกอะไรมีหลักการอ่ะมีความเป็นพรรคมีหลักการมากขึ้นนะ ในเชิงของตัวนักการเมืองก็เหมือนกันโดยเฉพาะนักการเมืองหลายคนซึ่ง มีข้อครหาที่สังคมเขาเคลือบแคลง ทั้งคนที่ เคยเป็นแล้วกลับเข้ามาใหม่หรือคนที่มีข้อครหาเดิมอยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าช่วงเวลาสี่เดือนเนี่ยคุณก็เป็นโอกาส โอกาสทองของคุณเหมือนกันที่จะใช้ช่วงเวลาเนี่ยพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
เขายี้เขาว้ากับคุณนี่นะ เพราะนั้นคุณก็ต้องฉวยโอกาสเนี่ยทำในสิ่งที่ ซึ่งมันจะ เกินความคาดหวังหรือทำให้เขารู้สึกว่าเอ่ออย่างน้อยลบภาพจำเดิมๆของคุณออกไปได้บ้างนี่นะ เพราะเวลาคุณทำการเมืองคุณต้อง ความเห็นผมคือมัน <coughs> มันต้องมองระยะยาวไง
ครับ
มันไม่ใช่คุณจะมาเป็นเพื่อแค่สี่เดือนบวก บวกเต็มที่อีกสี่แล้วก็แปด แต่อนาคตถ้าคุณยังคงพฤติกรรมแบบเดิมทั้งหมด ที่คนเขายี้เขาว้าเนี่ย มันก็ คุณก็จะเป็นนักการเมืองแบบแบบนั้นนะแล้วอนาคตคุณก็ ก็จะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือพยายามมองมองโลกในมุมบวกนะว่าอย่างน้อยคนพวกเนี้ยถ้าเขายังยึดโยงกับประชาชนเอ่อ
อืม
มีเสียงสะท้อนจากประชาชนแบบเนี้ยนี่เป็นโอกาสที่คุณจะ ต้องฉวยเพื่อปรับ ปรับปรุงทั้งแง่ภาพลักษณ์และผลงานให้คนเห็นว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่เขาคิดนะอ่า
ครับ แล้วจริงๆแล้ว สี่เดือนบวกๆเนี่ยครับ มันในแง่ของการทำงานการเมืองเนี่ย มันจะปรับได้ขนาดไหน
เอ่อผมคิดว่าเขาดูดูจากความตั้งใจได้นะ เช่นอะไรว่าอย่างที่บอกว่า เคสของการที่พรรคภูมิใจไทยเขารับปากใน เอ็ม โอ เอ เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ชัดเลยว่า จากเดิมซึ่งคน คนไม่ค่อยเชื่อนะในภาพเดิมของพรรคภูมิใจไทยภาพภาพอันนี้ต้องยอมรับว่าภาพภาพลักษณ์เดิมอาจจะดูไม่ค่อยดีนะ
ครับ
แต่ทันทีที่ คุณอนุทินเขาพูดเขาให้สัมภาษณ์หรือแถลงแต่ละครั้งเนี่ย มันสะท้อนคืออันนั้นก็ต้องพิสูจน์นะในสี่เดือนนะแต่อย่างน้อยเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นความตั้งใจมุ่งมั่นที่เราเชื่อว่าเขาจะเคารพใน เอ็ม โอ เอ อันนั้นคือคือการพลิกภาพลักษณ์นะผมคิดว่าภาพลักษณ์จากที่เคยเชื่อว่า เป็นภาพลักษณ์ด้านไม่ดี มันมันเรียกคะแนนได้กลับมานะเรียกในแง่ของความเชื่อมั่น ผมเทียบอย่างนี้แล้วกันมันอาจจะไม่ตรงกันซะเลยทีเดียวนะ <coughs> คิดถึงผู้มีบารมี ในในพรรคน้ำเงินแล้วกัน
ครับ
ทำไมเขาพลิกภาพลักษณ์จาก นักการเมือง
ที่คน
ทุกคนบอกว่ายี่ห้อยร้อยยี่สิบนี่นะ
คนดี
จาก จากแบบนั้นนะ ทุกวันนี้ภาพลักษณ์ของนักการเมืองคนนี้กลายเป็นลุงเนวิน ในแวดวงการกีฬา
แล้วก็สายครีเอทีฟด้วย
ใช่
ครับผม
คือคือคนยอมรับในภาพลักษณ์ใหม่และภาพลักษณ์ใหม่เนี่ยมันก็ส่งผลสะท้อนมาที่ การขับเคลื่อนทางการเมืองด้วยนะ อันนั้นผมคิดว่าในเรื่องอันนั้นโอเคใช้เวลานะเขาใช้เวลาหลายหลาย หลายปีอยู่ในการทำแต่ผมกำลังจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีเวลาแค่สี่เดือนหรือหกเดือนเมื่อคุณเริ่มด้วยความจริงใจและตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยน สังคมเขาจะจะรับรู้เอง
ครับ
อ่าอย่าไปมองแค่ว่าโอ้ยสี่เดือนทำไปคนมองไม่เห็นหรอกไม่ใช่ผมคิดว่า ทันทีที่ก้าวแรกคุณเปลี่ยนจาก ที่คนเขาผิดหวังคุณน่ะ ขอให้ก้าวแรกคุณเดินด้วยทิศทางที่สังคมเขาคาดหวัง อันนั้นก็จะเรียกเขาเรียกเริ่มฟื้นความเชื่อมั่นอ่ะ
ครับ แล้วก็ก็ต้องลองคนก็จับตาดูเนี่ยว่า
ใช่
มันมันจะเปลี่ยนได้จริงไหม
โอ้
เช่นผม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 ยกตัวอย่างเอา
ผมนี่ไม่เลย
ผมยกตัวอย่างเอางี้ก็ได้นะอย่างคดีที่คนเขากังวลกันเนี่ยเอา เรื่อง หัวสวเขากระโดงเนี่ย คือถ้าคุณฉลาดนะเออคุณต้องไม่
เอาไม่เอาจะไม่
ต้องไม่ทำอะไรเลย
ใช่ไม่ต้องไม่ไปส่งสัญญาณแทรกแซงอ่ะอันนี้คือถ้าทำปุ๊บนี่นะมัน <coughs> มันคือการ ฆ่าตัวตายทางการเมืองซ้ำซ้ำสองทันทีอ่ะ
ครับ อืมแต่ผมในฐานะแบบคนที่ ก็ตามการเมืองครับผมว่าความความเก่งอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจริงคุณเนวินเงียบมากเลยนะครับคือในทางในทางสื่อเนี่ย คนไม่ค่อยรู้นะว่าแก ทำอะไรแกคุยกับใคร นะครับไม่เหมือนสมัยคุณทักษิณนะคุณทักษิณเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ว่าแกคุยจริงหรือเปล่าแต่แบบว่ามีข่าวออกมาตลอดเลยว่านี่มีคนเข้าไป หาแก แกคุยแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็มี มันก็มีข่าวประเภทลือๆอันนี้ลือๆเนี่ยตั้งองค์กรอิสระเขาคุยกันที่ซอยรางน้ำนะอะไรต่างๆเนี่ยมันมี
ก็มันก็มันก็มันก็มีแบบนั้น
มันมีเออแต่ว่ามันมันลือแบบเงียบๆมากเออเขาก็เก็บตัวของเขาเขาก็เก่งในแง่นี้อะไรเงี้ยใช่ไหม
เงียบมากเลยครับ ครับ
แต่จริงๆผมถ้าเป็นผมประเมินผมบอกไอ้เนี้ยสี่เดือนเนี่ยมันก็เหลือ ถ้าไม่ใช่ถ้าเกินสี่เดือนนี่คนมาไล่ตั้งแต่สองสามวันแรกละขอบอก โหครม.เนี่ยนะคือไอ้ที่ปะหน้ามาเนี่ยคนนอกมันดูดี
ครับ
ใช่ป่ะแต่ไอ้ที่เห็นตัวนักการเมืองนี่คือ ก็สมควรสี่เดือนจริงๆคือมันยิ่งกว่ายี้อีกผมจะบอก สำหรับผมนี่คือแบบมาแบบกระเฮี้ยนกระหือรือขออะไรให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาสี่เดือนเนี่ย
ครับ
แล้วก็ในช่วงเวลาที่หาเสียงเลือกตั้งคือผมก็ว่ามัน
อืม
ไม่ใช่ครม.ที่อยู่ได้ยาว
อืม
แล้วก็แล้วก็เป็นครม.ที่คิดสั้นจริง
ครับ
นี่คือคิดตั้งกันสั้นๆแค่สี่เดือน เพราะต่อให้ผมเป็นผมคิดว่าก็ยังให้เครดิตคุณอนุทินอยู่นะว่า ถ้าแกคิดจะอยู่เป็นครม.แบบที่จะอยู่ยาวสองปีอะไรเงี้ยแกคงตั้งดีกว่านี้ เออไม่ได้ต่างตอบแทนกันเละเทะขนาดเนี้ย
อืม ครับ
อันนี้มันต่างตอบแทนแบบเห็นชัดอะไม่รู้โผล่มาจากไหนบ้าง
ครับ
เป็นกลุ่มเป็นกวนพรรคก็ไม่มีอะไร <laughs> พรรคแม่งก็แตกคือเละไปหมดอะใช่ไหม
ครับ
คือ แม้แต่ของตัวเองใช่ไหมก็ดูเหมือนแบบมันจะดูคนที่แบบ เข้าท่าเข้าท่าหน่อยเรายังหาไม่มีเลยคืออย่างที่บอกแล้วอะ ภูมิใจไทยมันยังแย่กว่าเพื่อไทยตรงที่เอ่อ ผมยังคิดว่าตัวสสที่มีความสามารถในการในการทำงานอะ
อืม
มันมันไม่ค่อยมี
คือเขาอาจจะ
ไม่มี
เขาจะเก่งในการทำทำงานเชิงพื้นที่กับชาวบ้านใช่ไหมครับแต่ว่าการทำงานระดับชาติเนี่ยมันยังมีคำถามใหญ่อยู่
ไม่มีเลย เออ ใช่ ใช่ เออ มันจะมีคุณพิพัฒน์ซึ่งอาจจะพิสูจน์มาแล้วตอนที่คือก็ไม่ใช่พิสูจน์ก็คือเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนแต่หลายๆคนเนี่ยมันคือแบบโอ้โหนี่ขอโอกาสนี้
อืม ครับ
ขอได้ชื่อว่าเป็นเสนาบดีทีเถอะ <laughs> คือมันโอ้โหแบบมัน มันมากันแบบนี้จริงๆอ่ะถ้าดูรายชื่อแล้วอ่ะ
อืม ครับ
มันมาแบบขอหน่อยเถอะอะไรเงี้ยในชีวิตนึง ได้โอกาสแล้วแบบเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือมาก
ครับผม อืม
เพราะมันอยู่ไม่เกินสี่เดือนจริงๆสำหรับผมนะ
แต่ แต่แต่แต่หนึ่งก็คือที่ผมเห็นคนคุยกันเยอะใช่ไหม คืออย่างเคสคุณธรรมนัสเนี่ย คือพลเอกประยุทธ์ไม่ตั้ง
อืม
ใช่ไหม คุณ คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง
ก็ไม่ตั้ง
ไม่ตั้งใช่ไหม แต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยกล้าตั้ง
อืม
อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ยังเป็นคำถามอยู่ มันก่อนในรายการโพสต์คลิปอาจารย์เข็มทองก็ยังตั้งคำถามอยู่นะว่า
ไฟเขียว
สมมุติ สมมติถ้ามีคนไป ร้องศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งแกไม่เห็นด้วยครับ ไปร้อง ไปร้องเรื่องเหมือนที่คุณเศรษฐาโดนอะ
จริยธรรม
จริยธรรมเนี่ย ศาล จะตัดสินยังไง
ก็ ศาลตัดสินมาแล้วนี่ว่าคุณธรรมธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีได้
เออ แต่ว่าไอ้
แต่ถ้าไปร้อง
เรื่องจริยธรรมไงครับ
จริยธรรมกับคุณอนุทินซึ่งตอนนั้นก็มีคำถามว่าทำไมไม่มีใครร้องจริยธรรม คุณประยุทธ์หรือศาลทำไมไม่พูดถึงคุณประยุทธ์ว่า คุณมีจริยธรรมหรือเปล่าที่ไปตั้งคุณธรรมนัส
ครับ ครับผม ก็แต่ว่าก็ ก็ชี้ประเด็นนี้นะครับ คือศาลเนี่ยเคยบอกว่าเป็นรัฐมนตรีได้ใช่ไหมครับ แต่ไม่เคย ยังไม่เคยชี้เรื่องจริยธรรม ซึ่งมันคลุมเครือกว่านั้นใช่ไหมครับ แล้วถ้าใช้เคสคุณพิชิตเนี่ยเป็น บรรทัดฐานเนี่ย
บรรทัดฐาน
อืม
คืออาจารย์เข็มทองก็ชี้เห็นว่าไอ้คดีของคุณพิชิตเนี่ย มันเล็กกว่าเยอะ ใช่ไหมครับ
แต่ว่าแต่ในมุมของภูมิใจไทยนะ ผมจะคิดว่าเขามีด้านที่น่าทึ่งอยู่เหมือนกันในแง่ของการที่ การไปเอาคนนอกแบบนี้มาได้
ครับ
ใช่ปะผมคิดว่าแต่ผมคิดว่าอันดับแรกคือความปลอดภัย ใช่ปะคนนอกรู้สึกว่าถ้าคุณร่วมรัฐบาลเพื่อไทยหรือรัฐบาล พรรคส้มในอนาคตสมมติ
ไม่ปลอดภัย
คุณไม่ปลอดภัย
กลับไปทำงานในภาคเอกชนไม่ได้
คือคุณอาจจะโดนอะไรที่มันเป็นเดี๋ยวมาละ องค์กรสตงปปชอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
พอรัฐบาลนี้มันเป็นองค์กรเอ่อมันเป็นรัฐบาลที่เราก็รู้ว่ามี deep state ใช่ป่ะช่วยตั้งเป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยมันก็เราก็ผมคิดว่าหนึ่งก็คือความปลอดภัย
อืม
แต่ข้อที่สองผมก็คิดว่า เออเนวินหรืออนุทินเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษอยู่นะในเรื่องพวกนี้คือการเจรจาการพูดคุยกับคน
ครับ
มันมันอาจจะบางคนก็บอกว่าหนึ่งก็คือ เขาเป็นพวกที่ ไม่ใช่น้ำครึ่งแก้วไม่มีน้ำในแก้วเลย <laughs> คือยอมหมด
ครับ
คือคือหมายถึงว่าให้เครดิตให้เกียรติให้อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ กับคนที่มีความสามารถ แล้วก็บอกว่าคือ จะทำจะจะเคลียร์เงื่อนเคลียร์เงื่อนไขต่างๆให้เขาในการที่เขาจะได้ทำงานอะไรเนี่ยพวกนี้เก่งนะผมผมเห็นมาหลายคนไม่ใช่เพิ่งเห็น
ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่สมัยคุณเนวินเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแกก็เป็นอย่างนี้นะเขาก็คนที่มีความสามารถเขาจะ
อืม
สนับสนุนให้ทำงาน
ครับ
ส่วนคนที่ มีความสามารถไปทางที่แบบเขาอะเขาก็
สนับสนุนให้ทำงานเหมือนกัน
สนับสนุนให้ทำงานเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> คือ ไม่ดูอื่นไกลเลย สมัยคุณทักษิณตอนปีสี่แปดหรือสี่เก้าเนี่ยคือ คุณเนวินเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันดรกบ ใช่ไหมฮะที่ปัจจุบันท่านเป็นองคมนตรีตอนนั้นแกเป็นเลขา
ครับ
เลขาสภาพัฒน์
สภาพัฒน์ เออ เนวินที่ผลักดันเป็นข่าวกันดังโด่งดังมากเลย แล้วผมก็เคยไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์แกสัมภาษณ์ดรกบ แกก็ แกก็
ให้เครดิตใช่ไหมครับ
โอ้แกก็เก่งมากเลยมากแล้วแกก็ยืนยันอะไรคือสไตล์เนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าหมายถึงว่าใครทำงานเนี่ย
ครับ
เนวินแกสนับสนุนจริง
อืม
อืมแล้วมันมีลักษณะนี้ข้าราชการที่อยู่กับเขาเนี่ยมันมีลักษณะนี้จริง งั้นเนี่ยเราจะเราจะเห็นหลายๆเรื่องคือคือ คือคนที่อยู่กับเนวินเนี่ย เขาจะ
ครับ
ตรงกับเนวินแล้วก็มันมีทุกประเภท
อืม
ที่อยู่รอบตัวแก
ครับ
<laughs>
แล้วไอ้ไอ้อะไรคุณคุณโต้งใช่ไหมครับ คุณโต้งเคยมาที่วันวันนะ
อ่า
แกก็เลยบอกว่าแบบคุณเนวินชิดชอบเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยเยอะแล้วก็จะชอบชิดหมายว่าคือแบบว่าทำงานด้วยแล้วแล้วจะชอบแกอะไรเงี้ยแกสนับสนุนก็ทำงานอะไรเงี้ย แต่ว่าผมผมก็มีมีคนหลายคนก็เคยเล่าให้ฟังคือเนื่องจากช่วงหลังเนี่ยคุณเนวินก็ทำงานในสายเอ่อครีเอทีฟใช่ไหมครับ ก็มีทำงานกับพวกครีเอทีฟเขาก็จะพูดคล้ายๆพี่ถึกครับเขาบอกว่าคือคุณเนวินเนี่ยคือเวลาทำงานด้วยคือแกให้โจทย์
อืม
แล้วไปทำ ทำแล้วไปติดติดขัดอะไรเนี่ย บอกแก แกมีหน้าที่ เคลียร์เรื่องที่มันติดให้เคลียร์ให้เสร็จก็กลับไปทำงานต่อ
อืม
คนที่ทำงานกับ คุณเนวินเนี่ยจะจะค่อนข้างชอบลักษณะนี้คือให้พื้นที่ คือแกอยู่ให้คอยแก้ปัญหาให้อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นที่รักของของคนทำงานอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ ผมว่าก็ก็น่าสนใจว่ายังไงตอนก่อนผมคุยกับ อาจารย์ท่านหนึ่งแกก็วิเคราะห์น่าสนใจว่าคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเวลาเขาไปชวนใครเนี่ยเขาชวนมาทำงาน นะครับชวนมาทำงานเนาะแต่เขาก็จะแสดงว่าแต่คุณทักษิณเนี่ยเวลาหาคนเนี่ยคือแกหาลูกน้อง
เออ
เพราะเพราะเพราะว่าคุณทักษิณแกแกคิดหมดแล้วทุกเรื่องใช่ไหมแกแค่หาคนมาทำงานตาม
มาปฏิบัติ
ตาม vision แกให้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 เป็นจริงเพราะแกคิดจบทุกเรื่อง
ตาม job order แก เออ
อันนี้คือความแกว่านี่คือความต่างระหว่าง คุณทักษิณกับสไตล์แบบภูมิใจไทยอะไรครับ
อ่ะใช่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 
แต่ผมว่าเนี่ยจะ
คนที่มีความสามารถจะมองว่าคุณทักษิณนี่คือ แกเต็มแก้วมาเลยหรือแกล้นแก้วมาแล้ว
ครับ
แกเก่งอย่างที่เราไม่เทียบมาเทียบไม่ติด
ครับ
อย่างน้อยๆนะคือให้เครดิตแบบเนี้ย แต่ก็คือแบบเราก็ไม่คงจะไม่สามารถที่จะ ไป แนะนำอะไรแกได้มากนอกจากทำตามที่แก
บอก
บอก
แนะนำ
<laughs> ส่วนส่วนไอ้คนนี้คือมาแบบ ผมไม่รู้อะไรเลยครับแต่ผมจะเคลียร์ให้ว่า
ต้องทำอะไร
เออต้องต้องอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ผมเคลียร์ให้หมดอย่างเงี้ย
ผมผมว่าเนี่ยจะเป็น
อืม
เอ่อถ้าฟังทั้งหมดนี่นะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่คนชอบวิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยขาดเขาเรียกอะไร ขาด
ขาดติ้งแตง
อ่าขาดติ้งแทง
ขาดมันสมอง
ใช่
ครับ
อืม
คนที่ภาพลักษณ์ดีแล้วมีมีภาพของความเป็น เป็นเขาเรียกเป็นชนชั้นนำที่มีสติปัญญานะถ้าใช้คำแบบเนี้ย
ครับ
จะอยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์มาก มากขึ้น ไม่ใช่มากขึ้นด้วย แทบจะไม่มีด้วยที่ผ่านๆมานะ แต่รอบต่อไปเนี่ย <laughs> ไอ้เลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ย
ผมไม่แน่ใจ
เผลอ
อันนี้ผมยังไม่
<laughs> ผม
เผลอ
แน่ใจ
ผมว่าผมก็จะเจอความท้าทายว่าแล้วเขาจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะขนาดไหน
เผลอเผลอว่า อ่า เผลอเผลอว่าอาจจะมีคนยอมที่จะเข้าไปอยู่ในป
ผมไม่แน่ใจ
ปาร์ตี้ลิสต์
าร์ตี้ลิสต์กับเขา หรือ ไปไกลถึงขั้นอาจจะ ถูกเชิดเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตเพื่อดึงคะแนนเสียงอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
คือคือ คือคนที่มาสี่เดือนหกเดือนอะไรเนี่ย มันทำได้ไง หรือมาเป็นรัฐมนตรีคนนอกมันทำได้
อืม
แต่ถ้าคุณต้องไปสังฆกรรมกับพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
คือโอ้โหคือ
แต่แต่แต่ก็ไม่แน่นะพี่ถึกเพราะเราเราก็เห็นอย่างตอนเนี้ย
พรรค
ก็เริ่มมีข่าวแล้วก็ชัดเจนใช่ไหมว่ากลุ่มรวมไทยสร้างชาติกลุ่มหนึ่งเนี่ยตอนนี้
ใช่
อืม
ก็ไป ไปร่วมละไปร่วมละก็มีข่าวด้วยว่าคุณคุณคุณเอกนัฏเนี่ยก็น่าจะไปด้วยแน่ๆคือคือคุณเอกนัฏก็
จะไปอยู่อ่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคนชอบแบบว่าอะไรนะสายสุดซอยอะไรเงี้ยเขาก็จะเติมคน
อืม
แบบแบบนี้เข้าไปก็ก็ยังไม่รู้ว่าพอไปไปรวมกันไปอยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไง อืม
แล้วก็จะไปชนกับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมโควต้าคุณสุชาติ ซึ่งก็ โซนภาคตะวันออกเหมือนกัน
ครับ
<laughs> เพราะก็โรงงานโซนภาคตะวันออกก็พื้นที่คุณสุชาติ
อืม อืม
ที่คุณเอกนัฏไปไล่จับอยู่นั่นน่ะ
อืม